และวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน oranjii นะครับ นี่ฮะว้าว อันนี้เป็นคาตะโรสุ เอออันนี้คือวากิวอิคุระ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับ และวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน oranjii นะครับที่สะพานควายอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้กับเมนูใหม่นะครับที่เขามีการ renovate เมนู และวันนี้จะเป็นโอมากาเสะบุฟเฟ่นะครับก็จะเป็น part โอมากาเสะที่เชฟเนี่ยจะเตรียมให้เรานะครับคอร์สที่เรามาทานก็คือจะมี ห้า คอร์สกับอีกอันนึงก็คือจะเป็นบุฟเฟ่ของ oranjii เลยที่เขาจะคัดเลือกเมนูตรงนี้มา แล้ววันนี้ก็จะเป็นการสั่งอาหารแบบใหม่แบบ คิว อาร์ code ด้วยนะครับมีเวลาในการกินตรงนี้นะครับทั้งหมด เก้าสิบ นาที ซึ่งวันนี้เราก็จะรีวิวเหมือนเดิมเลยนะครับว่าที่นี่มีเมนูอะไรบ้างรสชาติการปรุงเป็นยังไงสไตล์การปรุงอาหารของเชฟเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ก็มาดูกันในคลิปนี้เลย แล้วก็ตอนท้ายคลิปเราก็จะมีโบนัสพิเศษให้ด้วยว่าถ้าสมมติคนที่กำลังดูแลสุขภาพและลดน้ำหนักอยู่เนี่ยมากินที่นี่เนี่ยจะเลือกสั่งเมนูอะไรบ้างดีนะครับที่นี่จะไม่ได้มีที่จอดรถเป็นของร้านเพราะว่าอยู่ตรงสี่แยกสะพานควายเลย สามารถจอดรถที่บิ๊กซีแล้วก็เดินมาระยะทางในการเดินก็คือประมาณเหมือนเดินห้างนั่นแหละนะฮะแล้ววันนี้เราก็มากับน้องเมย์นะครับอีกแล้วเช่นเดิมนะครับแล้วก็นี่จะเป็นเตาของ oranjii นะฮะก็จะเป็นเตาแบบนี้ในการเปิดสวิตช์นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็คือเอาออกได้ก็จะปิ้งย่างไปบนนี้เลยนะครับอุปกรณ์มีเป็นกรรไกรมีที่คีบแบบนี้ให้ ซึ่งเวลาวางปุ๊บไปมันก็จะไม่โดนพื้นแบบนี้นะฮะการจัดจานของเขานะฮะก็จะมีเป็นตะเกียบแบบฉีกแบบนี้หลอดจะมาแบบนี้เลยนะครับถ้วยก็อันนี้จะเป็นโซนน้ำจิ้มต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระเทียมแล้วก็อันนี้จะเป็นพริก สมมุติว่าเราอยากปรุงน้ำจิ้มอะไรเพิ่มนะฮะมีเกลือ Himalayan pink salt มีพริกไทยดำให้น้ำจิ้มของ oranjii นะฮะอันนี้เขียนไว้ว่าเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะฮะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มงาขาว น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มปิ้งย่าง แล้วก็น้ำจิ้มพอนสึแล้วก็จะเป็นโชยุนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ มีปุ่มในการเรียกพนักงานอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็คือสามารถกดกริ่งตรงนี้ได้ เครื่องดื่มที่อยู่ในเซตนี้จะเป็นชาจีนและชาเขียวเป็นอะไรเสียงสั่น เออลืมไปหลอดอยู่นี่โอ้เป็นชาเขียวที่มีความมีกลิ่นหอมข้าวคั่วนะครับเป็น feel เกนไมชะอยู่ในนั้นด้วยนะฮะเมนูที่เรามากินนะครับให้ดูจากเพจเขาเลยนะครับก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เป็นโอมากาเสะห้าคอร์สนะครับบวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมนูบุฟเฟ่นะครับซึ่งจริงราคาก็คือจะตามนี้เลยในหลาย ๆ คอร์สตั้งแต่บันไดสวรรค์นะฮะก็คือเป็นบุฟเฟ่หกสิบ กว่าเมนูไม่อั้นหกร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ถ้าเป็นบุฟเฟ่ที่เป็น เจ็ดสิบ เมนูก็เพิ่มขึ้นมา เก้าสิบ เมนูเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็โอมากาเสะก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงอันนี้นะครับก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมนู หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า มีโอมากาเสะห้าคอร์สนั่นเองครับอาหารสั่งได้ทั้งหมด เก้าสิบ นาที แล้วเวลานั่งทานได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ก็คือสั่งอาหารชั่วโมงครึ่งแล้วก็นั่งกินได้ทั้งหมด สอง ชั่วโมงเช่นกันนะครับนั่งกินได้ทั้งหมด สอง ชั่วโมงนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเขาก็จะมีใบแจ้งเวลามาแบบนี้แล้วก็จะมีอันนี้ครับจะเป็น คิว อาร์ code สำหรับสั่งอาหาร พอเราสแกนสั่งอาหารเข้ามาจะมาเจอที่หน้านี้นะครับก็เป็นระบบที่เขา มาเริ่มเปิดใช้ในตอนนี้มีเวลาระบุอยู่ชัดเจนนะครับแล้วก็สามารถกดสั่งอาหารตรงนี้ได้เรามาดูเมนูนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับตามรูปในนี้เลยก็จะเริ่มจากเขาแบ่งหมวดหมวดหมู่เอาไว้แบบนี้นะฮะก็จะเป็น side dish ก่อนนะครับหมูสไลด์ย่างซาชิมินะฮะก็จะมีนี่ปูอัดแซลมอนหอยปีกนกซาบะซาชิมิคัมปาจิทาโกะซาชิมินะครับรูปก็กำลังทยอยมานะฮะมีหมึกซาชิมิมีแซลมอนดองนะฮะอิกะ marinade นะครับก็คือปลาหมึกดองนะฮะมีหอยนางรมพอนสึวาซาบิมีหอยนางรมเกาหลีพอนสึวาซาบิด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นทรงเครื่องซีฟู้ดหรือว่าจะมาเป็นชุดแบบนี้ก็มีนะซูชินะฮะก็จะมีเป็นเอบิกุ้งนะครับแซลมอนนะมีเมนูภาษาไทยเขียนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับรูปอาจจะยังมาไม่หมดนะครับตามนี้ไปเลยเอ็นกาว่าสามารถกดหยุดแล้วดูได้นะครับมีซูชิแซลมอนฟัวกรามีซูชิหอยปีกนกมีฮามาจิยักษ์นะครับก็ถือว่าหลากหลายนะครับมีซูชิอากามิ bluefin ด้วยเหมือนเดิมแล้วก็ burn ก็ได้ชูโทโร่ก็ยังคงมีอยู่แล้วก็ซูชิโอโทโร่ก็ยังคงมีอยู่ตรงนี้ด้วยซูชิฟัวกราธรรมดามีหรือข้างล่างที่จะเป็นเปลี่ยนจากข้าวเป็นไข่หวานก็มีนะคาร์โบไฮเดรตพอกันเลยนะฮะไข่หวานไม่ได้เป็นคาร์โบไฮเดรตแต่ว่าน้ำตาลในไข่หวานเป็นคาร์โบไฮเดรตนะฮะแล้วก็มีซูชิปลาไหลซอสอุนิมีหอยเชลล์ญี่ปุ่นฟัวกราครีปลาตาเดียวเนี่ยก็จะเป็นแบบ original แบบเมื่อกี้นะครับแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซน combo และที่เป็นการผสมผสานรสชาติหลายๆอย่างนะครับมีชูโทโร่มีหลากหลายมากนะครับมีโรนะครับผมไปให้ดูเร็วๆนะครับมีมากิมีด้งนะฮะข้าวไข่ข้นนะครับแล้วจะมียำต่างๆนะครับสำหรับใครอยากเอามาตัดเลี่ยนมีของทอดครับไก่คาราเกะทาโกยากิทงคัตสึนะฮะแซลมอนมีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะหมวดก๋วยเตี๋ยวเรือรอเรือนะฮะเป็นขนมจีนแกงเขียวหวานเนื้อญี่ปุ่นขนมจีนอ่ะไม่ไม่เชิงเป็นก๋วยเตี๋ยวซะทีเดียวอันนี้จะเป็นขนมจีนนะฮะ beef Japanese นะฮะก็อันนี้ก็คือสั่งเนื้อมาปิ้งย่างได้เลยก็จะเป็น a5 A สี่ นะครับลิ้นวัวดราก้อนบอลวากิวยุเกะนะฮะแล้วก็มีโอ้โหเนื้อเนื้อผู้ดีบางย่างห้าวินะครับน่ามาลองมากๆหลายๆเนื้อนะครับเดี๋ยวจะเริ่มจากห้าเมนูโอมากาเสะก่อนเพราะว่าเราอยากชิมรสชาติการเรียงกันของโอมากาเสะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาต่อที่เป็นบุฟเฟ่กันนะฮะ appetizer นะครับแมงกะพรุนน้ำมันงาหอยเชลล์กิมจินะครับแก้มปลาแซลมอนย่างเกลือเรียกได้ว่าอิ่มกันแน่นอนนะ <laughs> พอบุฟเฟ่เนาะนะครับซีฟู้ดมีกุ้งแม่น้ำเผามีกุ้งทะเลผักต่างๆนะครับไอติมตะเกียบแบบฉีกฉีกออกมาปึ้งตอนนี้เมนูโอมากาเสะคอร์สแรกมาเสิร์ฟแล้วนะครับซึ่งตอนนี้น้องเมย์กำลังถ่ายรูปอยู่นะฮะคอร์สแรกคือฮิราเมะหรือปลาตาเดียวนั่นเองนะครับเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับพอนสึแบบนี้มาเป็นซาชิมินะครับผมหั่นชิ้นใหญ่ๆมาแบบนี้เลย อืมเนื้อเด้งนุ่มมีความใสอยู่ในเนื้อปลา มีความหอม แล้วบวกกับความอุ้ยแต่เนื้อปลานี่หอมมากเลย บวกกับความพอนสึของเขาอะที่มีความเปรี้ยวนำมันเลยเสริมกับรสชาติของปลาได้คำแรกแนะนำว่าถ้ามากินนะลองแบบไม่ต้องจิ้มก่อนแต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าใน part ที่เป็นโอมากาเสะห้าคอร์สเนี่ยในแต่ละช่วงก็จะได้เมนูไม่เหมือนกันคือเป็นเหมือนโอมากาเสะเลยที่ในแต่ละช่วงมีเมนูอะไรมีวัตถุดิบอะไรที่พิเศษเชฟก็จะหาวัตถุดิบนั้นมาให้นะฮะเมนูถัดมาคอร์สที่สองอันนี้เป็นอังกิโมะนะครับหรือเป็นตับของปลาอังโกะนั่นเองเขาเอามาหมักกับซอสพอนสึยูสุนะฮะเพื่อเพิ่มความสดชื่นเข้าไปในเมนูนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันไม่น่ากวาดเยอะ <laughs> มีความมันๆเล็กน้อยเอาฟันบดเข้าไปสลายออกจากกันทิ้งความมันเบาๆออกมามีความหอมของอังกิโมะอยู่นิดนึงบวกกับความหอมของพอนสึพอนสึอันนี้รสชาติจะ drop กว่าพอนสึอันแรกนิดนึงไม่ได้เปรี้ยวเท่าแต่มันมีความหอมขึ้นมาเยอะมากเปิดต่อมรับรสได้ดีอันนี้สั่งบุฟเฟ่มานะครับอันนี้จะเป็นหอยนางรมนะฮะเนื่องจากโอมากาเสะยังอยู่ในสองคอร์สแรกที่เป็นโซน appetizer เราก็เลยจะสั่งของที่รสชาติอ่อนๆมาก่อนนะฮะหรือจะเป็นเรียกน้ำย่อยอันนี้จะเป็นหอยนางรมญี่ปุ่นนะครับส่วนนี้จะเป็นหอยนางรมเกาหลีนะครับก็มีความต่างกันเล็กน้อยแต่ว่าหอยนางรมสองสายพันธุ์นี้รสชาติจะค่อนข้างคล้ายกันนะฮะเราก็จะสั่งมาสามแบบเลยทั้งเป็นซีฟู้ดทรงเครื่องแล้วก็พอนสึนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองชิมแบบอันนี้ก่อนที่เป็นพอนสึแล้วก็มีวาซาบิแล้วก็มีไข่กุ้งด้วยเล็กน้อยบีบเลมอนลงไปนะครับแล้วก็เอาเมล็ดออก
ของเรา
อ่าตัวใหญ่มากนะฮะ อืมมีความกรอบหอม อันนี้มีความกรอบตรงกลางแล้วก็พลิ้วๆรอบๆนะฮะ มีความเผ็ดของวาซาบิขึ้นมาช็อตหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วก็กลิ่น after taste ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่นะฮะถัดมาเดี๋ยวจะเป็นแบบทรงเครื่องแต่ดูนะ ไซส์นี้แบบใหญ่มากนะฮะทุกคน มีน้ำพริก มีซอส เหมือนเป็นซอสพริกเลย แปลกดีนะฮะ อืมแปลกดีซอสพริกจริงๆด้วยแต่หอยนางรมมีความฉ่ำมากเลยแล้วมันจะมีความหวานๆนิดนึงของน้ำพริกแล้วมีความแบบสดนิดนึงของหอมเจียวอันนี้ซีฟู้ดฮะเนื่องจากเปลือกมะนาวเราไม่สามารถกินเข้าไปได้นะฮะก็บีบแล้วก็ไว้ข้างๆพริกกระเทียมมะนาว อืมมีความไทยๆขึ้นมาเลยเผ็ดขึ้นมานิดนึงเปรี้ยวหน่อยเออแต่กลิ่น after taste ไม่ได้แรงอันนี้สั่งมาจากบุฟเฟ่เช่นกันก็คือทาโกะวาซาบินะฮะ เข้มๆค่อนข้างหนักโอมากาเสะคอร์สที่สามนะฮะก็จะเป็นเนื้อ a5 นะฮะเป็นเนื้อ a5 เลยภูเขาไฟแบบนี้ลาวากับไข่ดองแบบนี้ก็คือเป็นเนื้อที่ให้ย่างแป๊บหนึ่งครับก็เดี๋ยวเปิดเตา low หรือ high เดีย high เลยกันนะครับเตาก็จะทำงานขึ้นมาแบบนี้เตาเขาจะมีความทาน้ำมันเอาไว้เล็กน้อยนะฮะ a5 แต่แบบที่นี่เนื้อลายสวยจริงครับเตาเมื่อกี้เอามืออังมันอุ่นๆแต่ว่ายังไม่ร้อนมากนะฮะเปิดเตาไว้รอสักแป๊บหนึ่งก่อนละกัน เดี๋ยวแก้ตัวใหม่นะฮะอันนี้เริ่มชานิดนึงแล้วเดี๋ยวเราชิมแบบไม่จิ้มไข่ก่อนแล้วกันอันแรกนะจิ้มอันนี้ Himalayan pink salt ที่เราบิดจากขวดลงมาฉ่ำมาก เด้งเลยเด้งมากเค็มจากฮิมาลายันเตาน่าจะร้อนแล้วนะครับนี่ร้อนแล้วนะนิดเดียวเท่านั้น แล้วเดี๋ยวจะจิ้มไข่ดิบเข้าไป เนี่ยว้าว อืมเด้งมาก เอาฟันสะกิดนิดเดียวส่วนมันแตกออกจากกัน แล้วก็มีความนวลเนียนของไข่ดิบ มีความหวานนิดนึงของซอสที่ดองไข่มา เนี่ยปาดซ้ายปาดขวานิดนึง แต่มันจะมีความมันของบนกระทะผสมเข้าไปด้วยนิดนึง นวลนัว มาก นี่เดี๋ยวลอง ชิมกับวาซาบิครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีกินเนื้อ ได้ความหอมวาซาบิขึ้นมา อันนี้เราก็สลับสั่งซาชิมิมานะครับ อันนี้จะอยู่ในบุฟเฟ่ต์นะครับ เราสั่งมาเป็นคัมปาจินะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะป้ายวาซาบิสักเล็กน้อย ชิมแบบไม่จิ้มเหมือนเดิม เนื้อหนักนิดนึง ก็หนักปานกลางแหละ ค่อนข้างมีความอมเปรี้ยวเล็กน้อย มีความนวลนวลมีความมันค่อนข้างปานกลางนะครับ น้อยกว่าฮามาจิ อันนี้คือหอยปีกนกนะครับ มาแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ โอ้ ใหญ่จริง คือมาแบบเต็ม steam ที่ปกติน่าจะไปหั่นได้ประมาณสี่อันนะฮะจิ้มนิดนึงก็ได้ อืมหนาหนาหนึบหนึบเต็มคำเลย มันหนึบอ่ะ มันอยู่กึ่งกลางระหว่างหอยแครงกับปลาหมึก มีความหอม มีความหวานเนียนเนียนมุกมุกอยู่ข้างในตัวหอยแล้วแล้วพอมาเต็มตัวแบบเนี้ย อืมชัดเจนว่าทำไมถึงเรียกว่าหอยปีกนก เหมือนปีกนกจริงๆโบตันเอบิ อันนี้โอมากาเสะคอร์สที่สี่นะครับเป็นซูชิโอโทโร่ burn ด้วยถ่านบินโจตันแล้วก็ on top ด้วยทรัฟเฟิลแบบนี้เลยนะฮะ หอมทรัฟเฟิลมากอมเปรี้ยวเล็กน้อย ตัดด้วยหวานนิดนึง แล้วก็โอโทโร่แบบเอาฟันสะกิดนิดเดียวละลายในปากเลย ในระหว่างนั้นมีความหอมทรัฟเฟิลคลุ้งอยู่ในปาก อันนี้เป็นลิ้นวัวส่วนโคนลิ้น ก็อันนี้หนึ่งที่นะครับ จะมาแบบนี้ อันนี้เราปรีไฟไปเมื่อสักครู่แป๊บหนึ่ง ตัวลิ้นเนี่ยเขาจะมีพริกไทยดำโรยมาด้านบนอยู่แล้วด้วยนิดนึงนะ ความหนาในการหั่นก็คือประมาณนี้ เดี๋ยวลงหมดเลยละกัน คนดูครับลองคอมเมนต์กันหน่อยได้ไหมว่าเวลาเรากินลิ้นวัวเนี่ยเราชอบย่างแบบ medium หรือเราชอบย่างให้สุกจนฝั่งหนึ่งเกรียมไปเลยนะ ส่วนตัวของผมเนี่ยชอบทั้งสองแบบเลย เพราะถ้าสมมติลิ้นเนี่ยหนาพอนะครับเวลาเราย่างแล้วข้างนอกมีความเกรียมเล็กน้อย นั่นแหละมันจะได้ feeling ที่ข้างนอกกรอบเบาๆหอมขึ้นมาเยอะมาก แล้วตรงกลางยังมีความเด้งอยู่นั่นเองครับแบบนี้อันแรกเราจะกินแบบประมาณ medium แบบนี้ก่อนนะฮะ ก็ไม่จิ้มอะไรมากเลยครับ แล้วแต่คนชอบเลยนะ แต่ว่าเราก็จะเป็นวาซาบิกับเกลือเล็กน้อยตรงนี้นะฮะ ซึ่งมันโดนน้ำมันท่วมไปแล้วล่ะดูดิ อืม เป็นความนุ่มเด้งเลย เนื่องจากเมื่อกี้เขาเอามะนาวมาให้ด้วย ไม่รู้ให้กินกับอะไรแหละ แต่ว่าเราจะบีบใส่ลิ้นเนี่ยแหละ อืมบีบมะนาวใส่ลิ้นอร่อย อันนี้เป็นคาตะโรสุ A4 ครับ นี่คือความหนาในการหั่นแบบ default นะฮะ หรือโดยปกติของร้านนี้ แต่ในช่องสั่งอาหารเขาจะมีโน้ตด้วย ดังนั้นอยากได้หนาได้บางลองใส่เข้าไปในโน้ตดูนะฮะ เตาเนี่ยตรงกลางจะเป็นส่วนที่ร้อน ส่วนตรงนี้จะเป็นบริเวณพักนะครับ สวยงาม คาตาโรสึเนี่ยส่วนของเนื้อค่อนข้างเยอะแต่ลายยังถือว่าเป็นลายที่สวยนะครับซึ่งแน่นอนต้องใช้กรรไกรช่วยครับอันนี้เพราะใหญ่เกินไม่ใหญ่เกินหรอกใหญ่ดีแล้วเนื้อเนี่ยเวลาสุกแล้วอะตัดง่ายนะแต่ถ้าตัดตอนที่มันยังดิบอยู่ตัดไม่ขาดเอาอันเนี้ยจิ้มแล้วแหวกออกเลยอะเนื้อที่มันเยอะๆอะย่างให้สุกหน่อยเพราะว่าความหอมมันอยู่ในมันมันของเนื้อเนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นเนยดังนั้นเนี่ยความหอมมันจะออกเยอะนะครับแต่ถ้าเนื้อที่มีส่วนของเนื้อเยอะย่างอาจจะมีเดียมก็ได้ไม่ต้องสุกมากนะครับเพราะว่ารสชาติและความหอมเขาอยู่ในเนื้อคาตาโรสึอันแรกเดี๋ยวเราจะกินกับวาซาบิวาซาบิที่นี่นะครับกลิ่นหอมแล้วก็ไม่ขึ้นจมูกแรงดังนั้นเราสามารถป้ายเยอะได้ อืมเนี่ยมันหอมวาซาบิเข้ามา จิ้มกับ Himalayan pink salt แก้ไขข้อมูลอันที่เรากินอันนี้นะครับอันนี้คือฮารามินะฮะที่เรากำลังกินอยู่เนี่ยนะอันนี้เราโรย Himalayan pink salt เข้าไป ซึ่ง Himalayan pink salt กับเนื้อเนี่ยดีจะมีความเนื้อให้เคี้ยวหน่อยเด้งปานกลางไม่ได้เด้งมากเพราะว่าส่วนของมันเขาไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ฟันสะกิดประมาณสองทีขาดขาดง่าย อันนี้ลายก็สวยนะฮะเป็นเนื้อที่มีมันแทรกอยู่ เราจะรีบตัดก่อนเพราะว่านี่เนื้อเยอะดังนั้นเราจะไม่ย่างสุกมากแต่พอไม่สุกมากก็ตัดยากครับเอาที่ชอบแล้วกันเนาะชอบแบบไหนก็กินตามอัธยาศัยฮะ บางคนบอกเราชอบเออย่างสุกไปเออทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากฮะแล้วก็โรย pink salt โอมากาเสะคอร์สสุดท้ายนะครับก็คือเป็นชิมาอาจิชาบูครับจะมาเสิร์ฟแบบนี้มาเคลียร์กันเรามาเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะฮะหนึ่งที่เนี่ยเขาจะมาสองชิ้นแบบนี้นะ อืม โอ้นี่กลิ่นพริกไทยดำขึ้นมาครับมีส่วนเนื้อให้เคี้ยวเยอะขึ้นหอมเนื้อขึ้นมามากขึ้นอืมมีให้เคี้ยวเยอะกว่า เราจะขยับร่างกายเราไปตรงนู้นก่อน เนื่องจากมันไกลนะฮะก็เดี๋ยวเอาเครื่องใส่ก่อนเห็ดเอาอะไรพวกนี้ใส่ไปก็จริงๆพูดง่ายๆเนาะถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายเลยคือนี่คือบุฟเฟ่ที่มีวัตถุดิบพิเศษให้เราห้าวัตถุดิบซึ่งปกติเวลาเรามากินบุฟเฟ่เนี่ยถ้าจะมีวัตถุดิบพิเศษหรือเมนูพิเศษก็จะประมาณสอง สาม สี่มันสี่ไม่สี่ไม่เคยเคยเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนึ่ง สองเมนูแต่เนี้ยก็จะเป็นโอมากาเสะที่เขามีการเรียงรสชาติต่างๆและการปรุงต่างๆมานะฮะอ่ะระหว่างรอปลาในชาบูวันนี้ฮะยุเกะครับยุเกะเขาใช้เนื้อไม่ใช่เนื้อแดงด้วยนะเป็นเนื้อที่มีความมันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ตียุเกะ แปลกเนอะเวลาเรากินยุเกะแบบเนี้ยมันคือเนื้อดิบอะแต่ทำไมเรากินได้แล้วทำไมเรากล้ากินไม่รู้ อืมเขามีความเปรี้ยวของพอนสึขึ้นมาด้วยมีความนวลของไข่มีความนุ่มของเนื้อมีให้เคี้ยวประมาณ สองสาม ฉึบในส่วนมันให้ขาดกัน แล้วด้วยความที่เขาใช้พอนสึมีความเปรี้ยวมาในเนี้ยมันเลยทำให้ยุเกะเป็นยุเกะที่สดชื่นนะครับอ่ามาดูชิมาจิชาบู อืมความนุ่มอ่ะรสชาติดีนะมันเป็นความนวลนวลแล้วมีความหนักปานกลางอยู่ในเนื้อปลาอันนี้คือส่วนของอิจิโบะ ใหญ่มากอ่ะ เขาเหมือนโรยเกลือหรืออะไรมาแล้วด้วยนิดนึงจะบอกว่า iPhone ไม่ตอนนี้ตัวเรามีน้ำมันกระเด็นเต็มไปหมดเลยนะฮะใครมี Chanel ใครมีแบรนด์เนมเก็บเอาไว้ในรถนะฮะทุกคนน้องชินแล้วแหละ อยู่อะไรแทงโรยเกลือบนนี้เลยว่ะเอาขึ้นมา พักก่อน เดี๋ยวชิมอิจิโบะ อันนี้จะมีความหอมมันขึ้นมาเยอะมากเลยแล้วมีความเด้งเพิ่มขึ้นวาซาบิที่นี่กินเยอะได้สบายๆเลยครับ แต่ในส่วนของที่เป็นเนื้อเยอะเออมันก็มีความเนื้อให้เคี้ยวก็คือพูดง่ายๆเหมือนแล้วแต่ส่วนเลยว่าตรงไหนมันเยอะมันก็จะมีความเด้งแล้วก็หอมมันตามนั้นนะฮะอันนี้คือเนื้อส่วนร่องซี่โครงครับ เดี๋ยวตัดนิดนึงวาซาบินะเรากินวาซาบิ เพราะมันเพิ่มความหอมเลยอ่ะ เคี้ยวเข้าไปซี่โครงเออมันเป็นเนื้อ ส่วนแบบ feeling นั้นจริงนี่เอามากินกับทาโกะวาซาบิ คือรู้สึกว่ากลิ่นวาซาบิมันช่วยเพิ่มความหอมให้กับอันนี้ได้ดี ซูชินะครับสั่งมาเป็นอากามิกับชูโทโร่อากามิกับชูโทโร่ค่อนข้างคล้ายกันอยู่ก็จะมี top ด้วยวาซาบิดองแล้วก็ไข่กุ้งเล็กน้อยข้าวประมาณนี้ อืมนุ่มละมุนลีๆลื่นๆมีความเค็มของวาซาบิขึ้นมาข้าวมีความหวานนิดนึงมีความอมเปรี้ยวของอากามิเล็กน้อยถือว่าหลากหลายรสชาติดีเป็นซูชิที่มีความเป็น original แบบญี่ปุ่นข้าวไซส์ประมาณนี้นะฮะ อืมดูภายนอกไม่ต่างมากเท่าไหร่แต่พอกินแล้วสังเกตจริงๆมีความต่างกันเล็กน้อยเพราะว่าชูโทโร่จะมีความละลายง่ายกว่านิดนึงหลังจากที่โดนฟันเราสะกิดเข้าไปเอออันนี้คือวากิวอิคุระใช่ไหมซอสอุนิเฮ้ยมันไม่ใช่ซอสอุนิมันคืออุนิเลยอะที่มา burn อะคือเมื่อกี้แอบกินอิคุระที่เขาโรยมาบนซาชิมิเรารู้สึกว่าอิคุระที่นี่มันมีรสหวานด้วยมันไม่ได้เค็มอย่างเดียว มีความนุ่มให้เคี้ยวเพลินเคี้ยวนานเคี้ยวสนุกของเนื้อแล้วความหวานกับอมเปรี้ยวของอิคุระเข้ามาหอมอุนิโดนอิคุระกบเรียบร้อยอันนี้คือเอ็นกาวะซอสโฟกราด้านบนคำว่าซอสโฟกราเหมือนกับเป็นโฟกราสับแล้วอันนี้เป็นเอ่อไม่น่าจะใช่พอนสึเพราะว่าซอสเขาเหมือน ข้นๆนิดนึง เขาเป็นเอ็นกาวะธรรมดาก็มีนะแต่อันเนี้ยมันเป็นอีกแบบไง อืมก็เป็นซอสหวานๆหนักๆมีความหอมฟัวกราขึ้นมาเอ็นกาวะมีให้เคี้ยวตรงแกนนิดนึงนอกนั้นเอาฟันสะกิดปุ๊บละลายหายเลยหอมหอมเอ็นกาวะมากเด่นมากเมนูประจำตัวอีกอันหนึ่งคือไก่คาราเกะครับดูภายนอกไม่อมน้ำมันมีนิดนึงวาวๆตรงนี้นิดนึงแต่ข้างในก็เนื่องจากเขาเป็นของทอดแหละถ้าบีบก็เออมีความวาวขึ้นมานิดหน่อย ร้อนๆอืมควันขึ้นเลยฮะควันขึ้นนิดนึงกรอบแบบ crispy บางๆในตัวแป้งมีความเค็มเล็กน้อยไก่ฉ่ำนี่คือซูชิเบอร์เกอร์โอ้แสงมันจ้าซะเหลือเกินซูชิเบอร์เกอร์โฮตาเตะบอกประมาณนั้นนะจะมีโฮตาเตะบนล่างมีข้าวมีอะไรอะคล้ายๆมันปูแล้วก็มีฟัวกราก็โฮตาเตะด้านบนยังไงดีล่ะ อืมมีความครีมมีความเด้ง นุ่มของโฮตาเตะมีความหวานเล็กน้อยมีหอมฟัวกราขึ้นมานิดนึงฟัวกราน่าจะเป็น part ที่แผ่นๆแห้งๆตรงกลางซูชิฟัวกรา เป็นนุ่มไปเลยทั้งอันซอสหวานมีกลิ่นหอมฟัวกราก็ขึ้นมาตัดด้วยความเปรี้ยวนิดนึงของข้าวนี่อีกหนึ่งเมนู ดี ไอ วาย เองนะฮะย่างเนื้อให้เกรียมแล้วเอาน้ำจิ้มแจ่วเทราดลงไปครับแจ่วเขามีความหวานหอมตามด้วยเผ็ดขึ้นมาอันนี้เป็นมันเขียนว่า roll no rice นะฮะก็คือเป็น roll ที่ไม่มีข้าวแสงมันฟ้าจังเลยเป็น roll ที่น้องเป็นซาบะมีไข่หวานด้วยตรงกลางน่าเป็นครีมชีส แต่ปกติเมนูนี้ที่อยู่ตามร้านโอมากาเสะนะฮะมันจะมีความเปรี้ยวขึ้นมาแล้วมีความผักๆอันนี้มีความเปรี้ยวครับมีความผักๆมีความซาบะแต่มันมีความมันของครีมชีสแล้วก็ตบท้ายด้วยความหวานของไข่หวานไอติมนะครับรสชาติแต่ละวันอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็จะมีเป็นบลูเบอร์รี่จะเป็นบลูเบอร์รี่ที่เป็นเป็นนมไม่ใช่เป็นเชอร์เบตปกติบลูเบอร์รี่ก็ไม่มีเชอร์เบตอยู่แล้วป่ะ อืมบลูเบอร์รี่แบบตะโกนนะฮะมีความหวานอมเปรี้ยวอยู่ในนี้ feeling เหมือนกำลังกินแยมบลูเบอรี่อยู่จริงๆและนี่คือหนึ่งในรสชาติของไอติมที่เราชอบมากที่สุดก็คือนมฮอกไกโดมีความหนืดมากเลยนะ อืมนมนมหวานหอม ดังนั้นก่อนที่จะไปสรุปกันร้านนี้นะครับสำหรับใครที่อยู่ในโหมดลดน้ำหนักดูแลสุขภาพมาที่ร้านนี้เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมาทานในราคาที่สูงที่สุดนะครับเพราะว่าวิธีในการเลือกเนื้อคือดูเมนูก่อนได้เลยนะครับเนื้อยิ่งมันน้อยยิ่งรอดนะฮะแล้วก็ในราคาบุฟเฟ่ที่สูงขึ้นมาก็จะเป็นส่วนของปลาส่วนของวัตถุดิบต่างๆที่มีความมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอ็นกาวะที่เพิ่มเข้ามาหรือจะเป็นโอโทโร่จะเป็นชูโทโร่ที่เพิ่มเข้ามานะครับดังนั้นถ้าใครลดน้ำหนักอยู่มาทานได้เลย oranjii มาในราคาเริ่มต้นได้เลยนะครับหรือ สองสาม ราคาเริ่มต้นนะครับเลือกส่วนที่ไม่มันมากส่วนที่เป็นซีฟู้ดทานได้นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นเนื้อที่จะเป็นค่อนข้างเนื้อแดงพวกกุ้งพวกซาชิมิปลาที่หอยปีกนกอย่างนี้นะครับปลาพวกนี้ทานได้นะครับโฟกราจะเลี่ยงๆไปก่อนเลยนะครับเพราะโฟกรานี่มันเยอะมากๆนะครับโอเคนะครับอันนี้สำหรับทางเลือกสุขภาพทีนี้สำหรับบุฟเฟ่ที่ราคานี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่ถ้าใครเป็นสายที่สามารถกินเนื้อที่มีมันเยอะได้ต่อเนื่องมากๆนะฮะไม่ใช่เรานะครับเพราะว่าเราจะมีความเลี่ยนที่ค่อนข้างมาไวมากดังนั้นคุ้มค่าแน่ๆนะครับในราคานี้สองคนเบ็ดเสร็จอยู่ที่ สาม พันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะครับแล้วก็เขาเปลี่ยนระบบมาสั่งอาหารผ่าน อาร์ ก็ถือว่าค่อนข้าง smooth นะฮะวันนี้เรามาเป็นวันธรรมดาตอนกลางวันนะครับในร้านยังไม่มีลูกค้าท่านอื่นนะรสชาติอาหารคุณภาพวัตถุดิบรู้สึกว่าในครั้งนี้กับครั้งที่ผ่านมาก็คือวัตถุดิบก็คือโอเคเลยนะฮะเท่ากันเทียบเท่ากันทั้งแบบนัดก่อนและไม่ได้นัดก่อนนะครับเหมือนกันนะฮะส่วนใครที่อยากรู้ว่ามาวันอื่นเหมือนไม่เหมือนยังไงก็ดูใต้คอมเมนต์กันเลยนะครับใครมากินวันอื่นเหมือนไม่เหมือนยังไงมาคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปชอบเมนูอะไรมาพิมพ์คอมเมนต์มาพิมพ์แชร์กันเอาไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าสนใจนะฮะในทั้งมุมของเนื้อทั้งวัตถุดิบซูชิซาชิมินะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีโอมากาเสะเพิ่มเข้ามาด้วยซึ่งโอมากาเสะเรียกได้ว่าเสริมเข้ามาเสริมทับเข้ามาในบุฟเฟ่ต์มากกว่านะครับในราคาไม่ถึง สองพัน แบบนี้นะฮะถือว่าแค่บุฟเฟ่ต์อย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้รายละเอียดนะครับหรืออยากจองเข้ามาทานก็คือเข้ามาได้ที่เพจของร้านได้เลยนะครับ oranjii นะฮะแผนที่ที่จอดรถพิมพ์ถามใน chat box ของร้านได้เลยนะครับอันสุดท้ายอย่าลืมติดตามคลิปดีๆช่องดีๆแบบนี้เอาไว้นะครับก็เหมาเอาเองนะครับว่าดีนะครับไม่ดีก็คงไม่ทำต่อนะฮะแต่ว่าชอบไม่ชอบแล้วแต่คนดูเลยนะครับแล้วก็ถ้าสมมติใครอยากใช้บริการในเรื่องของการดูแลสุขภาพทักเข้ามาได้ที่ไลน์น้องเมย์นะครับเมโลโมเม M E L O M O M A Y เข้ามาปรึกษาได้นะครับให้บอกให้ออกแบบโปรแกรมเฉพาะบุคคลได้นะครับก็ในการปรึกษาไม่มีค่าใช้จ่ายใดนะครับเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับว่าไลฟ์สไตล์เป็นไงของชอบเป็นไงโรคประจำตัวมีไหมแล้วลองออกแบบดูนะครับว่าให้เมย์แจ้งระยะเวลาในการดูแลวิธีที่ต้องใช้ราคางบเหมาะสมไหมถ้าทุกอย่างตรงกับความต้องการก็ค่อยตกลงปรงใจให้น้องเมย์ดูแลกันได้นะครับหรือว่าถ้าใครไม่ได้อยากมาลงโปรแกรมให้น้องเมย์ดูแลอยากเอาไฟล์เสียงนะครับล่าสุดเราไปเรียน hypnotic มานะครับตอนนี้มี certificate ของ International Hypnotic Association เป็นองค์กรระดับสากลนะครับก็ทำไฟล์เสียงออกมานะครับสำหรับลดน้ำหนักเออนะครับสำหรับการดูแลสุขภาพเป็นไฟล์เสียงที่สามารถเอาไว้ฟังวันละครั้งก่อนนอนครั้งละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีประมาณนั้นนะครับเพื่อโปรแกรมความเชื่อใหม่ของเราว่าเราเป็นคนที่เลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับตรงนี้ขายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ทักเข้ามาได้ที่ ไลน์น้องเมย์เพื่อซื้อไฟล์นี้ได้เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนว่าใครอาจจะได้ผลไม่ได้ผลก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนด้วยนะครับถ้าเราอนุญาตให้เสียงนี้มีผลกับเรา มันก็จะสามารถช่วยได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่เราสามารถทำตรงนี้มาเพื่อช่วยทุกคนได้นะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ได้อยากใช้บริการอะไรเราไม่เป็นไรเลยนะครับกดติดตามช่องนี้เอาไว้เป็นเพื่อนกินอาหารกันไปด้วยกันต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันทุกๆวันศุกร์ตอนห้าโมงครึ่งแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ